ทองคำมันคือเพื่อนแท้ในช่วงเศรษฐกิจวุ่นวายแต่ราคาจะทะลุระดับ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ไหม นี่คือคำถามที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังรอคำตอบและมันอาจทำให้คุณตกใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตลาด ถ้าคุณกำลังติดตามราคาทองโลกลองอ่านต่อเพื่อค้นหาความลับเบื้องหลังที่หลายคนอาจมองข้ามไป นักวิเคราะห์ทางการเงินหลายคนคาดการณ์ว่า แนวโน้มราคาทองคำโลกในสัปดาห์หน้าจะยังคงฟื้นตัวขึ้นได้ในระยะสั้น โดยได้รับแรงหนุนหลักจากความไม่แน่นอนรอบคำสั่งลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม จากธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่าเฟดรวมถึงภาวะชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐที่ยังคงยืดเยื้อไม่สิ้นสุดแต่พวกเขาต้องเตือนว่าราคาทองอาจมีอุปสรรคใหญ่ในการทะลุระดับสำคัญที่เรียกว่าแนวต้านที่ระดับ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งหมายถึงระดับราคาที่ปกติแล้วจะยากต่อการขึ้นทะลุไปได้เพราะมีแรงขายออกมามาก เว็บไซต์ Trade Rider ได้รายงานข่าวที่น่าสนใจว่าแม้ว่าทองคำจะต้องเผชิญกับแรงขายที่ต่อเนื่อง แต่ราคาก็ยังคงยืนหยัดได้ใกล้เคียงกับระดับ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่ตลาดกำลังรอข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกาหลังจากเฟดได้ตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตราเดียวกับที่ตลาดคาดการไว้ก่อนหน้านี้คุณลองนึกภาพดูสิว่าการลดดอกเบี้ยนี้คล้ายกับการให้เครดิตพิเศษแก่เศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นการเติบโตแต่ในโลกของสินทรัพย์เช่นทองคำมันอาจทำให้ราคาสูงขึ้นเพราะเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่าง นายเจอโรม พาวเวลผู้เป็นประธานเฟดได้สร้างความไม่แน่นอนเกี่ยวกับทิศทางนโยบายผ่อนคลายของธนาคารกลางโดยระบุชัดว่ายังไม่แน่นอนว่าจะมีการลดดอกเบี้ยครั้งที่สามติดต่อกันในเดือนธันวาคมหรือไม่ซึ่งอาจทำให้หลายคนสงสัยว่าเฟดกำลังจะรักษาบทบาทแข็งกร้าวในการควบคุมเงินเฟ้อหรือเปล่าก่อนการประกาศลดดอกเบี้ยในวันพุธที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมตลาดคาดการโอกาสการลดดอกเบี้ยไว้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ความคาดหวังนั้นลดลงเหลือเพียง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสิ่งหน นี้ทำให้ราคาทองคำตกต่ำลงใกล้ระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์โดยความเห็นที่เข้มงวดกว่าที่คาดการไว้จากเฟดทำให้หลายคนถกเถียงว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีหรือไม่ดีสำหรับนักลงทุนทองคำในขณะเดียวกันความตึงเครียดด้านการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ ที่เริ่มคลี่คลายลงอาจทำให้เสน่ห์ของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลดลงเพราะถ้าความขัดแย้งลดน้อยลงทองคำก็อาจไม่ใช่ทางเลือกแรกในการป้องกันความเสี่ยงอีกต่อไปลองเปรียบเทียบดูสิว่าในช่วงที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจากสงครามหรือความขัดแย้งทางเศรษฐกิจทองคำมักจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันแต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นมันอาจถูกมองว่าแพงเกินไปสำหรับการถือครอง ถึงแม้ว่าทองคำอาจกลับมาสัมผัสระดับ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้อีกครั้งแต่หลายนักวิเคราะห์ระบุว่าปัจจุบัน ยังขาดแรงขับเคลื่อนที่เพียงพอที่จะทะลุแนวต้านนั้นได้โดยล่าสุดราคาทองคำซื้อขายอยู่ที่ สามพันเก้ ร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งลดลงเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปเพราะแม้จะมีแรงขายแต่ศักยภาพระยะยาวของทองคำยังคงแข็งแกร่งและราคาจะยังคงปรับฐานขึ้นเรื่อยๆ โดยการเข้าซื้อของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกรวมถึงการใช้ทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนจะเป็นปัจจัยสนับสนุนหลักในการขับเคลื่อนราคาทองให้สูง ขึ้นต่อไป นอกจากนี้ความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่รัฐบาลยังไม่สามารถผ่านกฎหมายงบประมาณฉบับใหม่ได้อาจเพิ่มการสนับสนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพราะการชัตดาวน์นี้อาจส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐอ่อนแอลงทำให้นักลงทุนหันมาลงทุนในทองคำเพื่อรักษามูลค่าเงินของพวกเขา อ่านข่าวเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เตือน ราคาทองผันผวนแนะกลยุทธ์เก็งกำไรระยะสั้น รอย่อซื้อ สาม แปด สาม ห้า ถึง สาม แปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thebangkokinsight dot com slash news slash stock finance slash finance slash หนึ่งห้าห้าเก้าห้าศูนย์สอง slash จี ซี พี โกชีทรัมป์ยังป่วนไม่เลิก ทำราคาทองคำผันผวนแนะรอจังหวะเข้าซื้อ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thebangkokinsight dot com slash news slash stock finance slash finance slash หนึ่งห้าสองแปดแปดเจ็ดศูนย์ slash โกลแมนแซกคาด ราคาทองโลกวิ่งถึง สี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์เดือนธันวาคม หกสิบเก้า เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thebangkokinsight dot com slash news slash world news slash หนึ่งห้าหกสองสองสี่ศูนย์ slash ติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thebangkokinsight dot com slash Facebook เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash thebangkokinsight X เอช ที ที พี เอส colon slash slash twitter dot com slash bangkokinsight Instagram เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot instagram dot com slash thebangkokinsight slash YouTube เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash channel slash u c b f m c v o c g h ห้า n t w c c สอง v x g และนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าความไม่แน่นอน จากเฟดเป็นโอกาสที่ดีในการซื้อทองคำเพื่อเก็งกำไรระยะยาว ในขณะที่คนอื่นอาจคิดว่ามันเป็นสัญญาณเตือนให้ขายออกก่อนที่ราคาจะตกต่ำลงคุณเห็นด้วยกับนักวิเคราะห์หรือไม่ หรือคุณมีมุมมองอื่นๆ ที่น่าสนใจ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อเริ่มการสนทนาและบอกเราได้เลยว่าทองคำจะเป็นเพื่อนแท้ของคุณหรือไม่ในปีนี้